มันมีเหตุการณ์เอาภูเก็ตหน่อยปกติภูเก็ตเราจะเห็นไรเดอร์กับแท็กซี่มักจะมีปากเสียงกันแต่เรื่องนี้หลายคนชื่นชมและถือเป็นการกู้ภาพลักษณ์ภูเก็ตมีไรเดอร์เข้าไปจอดทับที่แท็กซี่แท็กซี่ออกมานี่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 หน่อยปรากฏว่าเห็นบอกไรเดอร์คิดในใจกูโดนแน่ๆแต่คิดว่าถ้าสมมติตีผมนะผมชนเกิดอะไรขึ้นดูภาพหน่อยฮะที่ภูเก็ตฮะ
แป๊บนึงครับ ครับครับ อ่ารบกวนเวลานิดนึง นี่ตอนนี้ผมใต้วิดีโออยู่กันนะครับนะ อ่าน้องวิ่งเอฟหรือวิ่งเอฟไปได้ครับ
อ่าโบโบ
โบใช่ไหมครับเขาบอกน้องไม่ว่าห้ามรับแต่บริเวณวินมอเตอร์ไซค์เขาบอกไหมครับ
อ่าอ่าผมไม่ได้ว่าผีนะอ่านี่ผมผมว่าผีผีอยู่ฝั่งโน้ผมเปลี่ยนผมเหนือวินเปลี่ยนอยู่ฝั่งทะเลก็คือ
ครับผม
ผมจะไปมัวฝั่งฝั่งอาดคือผม
อ๋อนั่นนั่นคือความเข้าใจใช่ไหมครับอ่าคือวินผมนะครับคือวินโกบอยนะครับนะซึ่งเพราะฉะนั้นถ้าน้องมารับบริเวณนี้รบกวนครั้งต่อไปรับไปห้างจากวินจากห้าสิบเมตรเนาะตามกฎ
ผมผมผมก็ใจผมนะ
คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวต้องบอกอ๋อขออภัยไม่ใช่แท็กซี่
กติกา
เป็นวิน
เป็นวินมอเตอร์ไซค์กับทางเขาเรียกอะไรนะ
โบ๊ะฮะ
โบก็คือที่ต้องเรียกผ่านแอปใช่ไหม่
ใช
ปรากฏว่าพี่วินคนนี้น่ารักมากชื่อพี่ฉัตรชัยเราไปเจอพี่ฉัตรชัยบอกเอาพี่ทำไมไม่ตบอ่ะเพราะเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยข่าวข่าวออกมาเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่ไม่ว่าจะเป็นโบหรือไรเดอร์มักชอบตีกันเวลาขับรถทับที่คุณฉัตรชัยวันนี้เราไปเจอแกว่ายังไงพูดจาดีๆก็เป็น
อืม ครับ คือแกบอกว่าเห็นแบบนี้มาหลายครั้งอยู่แล้ว แต่คือแกบอกว่าการที่บอกเขาอย่ามารับกันหน้าวินแบบนี้มันถือว่าเป็นการให้เกียรติกัน วันนี้พี่ฉัตรชัยเลยบอกว่าที่ผมเข้าไปคุยกับเขาดีๆ
ก็ก็บอกว่าน้องน้อง
คุยด้วยเหตุผลเนี่ยมันจบลงด้วยดี เพราะเห็นมาหลายครั้งแล้ว ถ้าเกิดเข้าไปตีเขาไปต่อยเขาสุดท้ายจบที่โรงพักตลอด
เพราะฉะนั้นการพูดจาดีๆก็ทำให้บรรดาเขาเรียกอะไรไรเดอร์หรือแม้แต่โบ๊ะเข้าใจได้ว่าอ๋อเราไม่ควรจะขับรถทับที่เขา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นพูดเพราะๆและหลายคนชื่นชมบอกนี่ไงมันเป็นการกู้ภาพลักษณ์ภูเก็ตได้อย่างดีเลย
ห้ามเขาก็ก็บอกเขาว่าน้องน้องขับแอปของอะไรครับน้องรู้ไหมว่าเขาไม่ให้รับหน้าวินน้องรู้ไหมครับถึงกฎระเบียบนู่นนั่นนี่น้องรู้ไหมครับน้องเขาก็ไม่รู้ผมก็เลยอธิบายให้น้องเขาทราบว่าต่อไปเนี่ยยังไงก็ขอความร่วมมือนะครับเราไม่ได้ห้ามอันนี้ผมไม่ได้มีการพูดว่าห้ามเลยผมจะพูดว่าน้องครับขอความร่วมมือนะครับ
คุณผู้ชมไอ้แบบนี้มันน่าชื่นชมนะส่วนคุณเติ้ลซึ่งเข้ามารับทับที่เขาคุณเติ้ลวันนี้ก็ยอมรับกับเราเหมือนกันบอกนึกในใจตอนแรกที่พี่วินกวักมือเรียกเนี่ยฮะเขาบอกโดนตบแน่ๆเห็นท่าไม่ดีเตรียมบิดหนีนะเปิดคลิปเมื่อกี้หน่อยฮะเขาเตรียมจะบิดหนีนะถ้าเขาโดนตบเขาหนีแน่ๆปรากฏตกใจว่าพี่วินพูดจาดีมากยังบอกเออขอบคุณมากพี่วินคนนี้ใจดีจริงๆแล้วก็ยอมรับว่าขับมาทับที่เขา
นี่ตอนนี้ผมใต้วิดีโออยู่กันนะครับนะ อ่าน้องวิ่งแอปหรือวิ่งแอปอะไรครับ
ครับ
จริงๆมันต้องเลยไปอีกห้าสิบเมตรซึ่งถ้าเลยไปห้าสิบเมตรพี่วินเขาไม่ว่าแต่เรื่องนี้ก็ชื่นชมว่าวินใจดีมาก
อืม
เราไปแย่งลูกแกเรียกแล้วน้องน้องน้องหันผมก็หันมาเออตอนแรกก็ครับ ไม่ได้เอะใจแล้วเออมีปัญหาแน่นอนเลยแต่เกตเกตอยู่ข้างหน้าใกล้จะถึงแก
กลัวไหมตอนนั้นกลัวไหม
กลัวพี่กลัวโอ้ใจฟูอะพี่ผมตอนแรกเออดีใจนานๆเจอคนแบบนี้ครับ
เออ
อยากให้แบบ ถ้าเจอวินก็ รับเกะอ่างเขาเลือกหน่อยเพราะว่าบางทีตรงนั้นเป็นที่ทำมาหากินของเขานะบางทีก็ใจเขาใจเราถ้าเราไปแย่งลูกค้าก็หมด
เอกลายเป็นว่าน้องโบ๊ทนี่เท่าไหร่จับมือกันเหรอ
จับมือกันแล้วฮะก็คือมาเคลียร์ใจกันเลยแล้วตรงจุดสัมภาษณ์ก็คือตรงวินเขาเนี่ยแหละฮะ
อ๋อ นี่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเอาเปิดเสียงขึ้นมาหน่อยที่ตอนเขาคุยเคลียร์ใจกันคือเรื่องแบบนี้มันดีเห็นไหมฮะไม่ต้องไปนั่งทะเลาะขนาดวินยังบอกผมใจฟูเลย นี่ อ้าวทำมาหากินมันต้องแบบนี้